สวัสดีครับส่งงานนะครับเครื่องนี้ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะครับเครื่องนี้เป็น บอร์ดที่ว่าคลิปที่แล้วนะครับน่าจะเป็นคลิปที่แล้วที่ว่าผมสอน ซ่อมไปนะครับตอนนี้นะครับประกอบลงเครื่องนะครับ test ให้ลูกค้า ตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ output ออก230ปกติเลยนะครับนี่กำลัง test load อยู่ประมาณ 1,000 วัตต์หรือ900 วัตต์ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็นะครับซ่อมเสร็จก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่บอร์ดตัวนี้เลยนะครับ อาการอย่างที่บอกนะครับIGBT output short นะครับแล้วก็ MOSFET ฝั่งที่ว่าพาซ่อมนะครับ เรียบร้อยนะครับ16ตัวนะครับMOSFET ที่ใส่มานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ teaser ไว้ก่อนนะ ไม่รู้จะเห็นไหม <laughs> มันก็ไม่โฟกัสที่อยากให้โฟกัสนะครับ ไม่เป็นไรนี่ ตัวนี้คือ MOSFET ที่ช่างใส่มา เบอร์ CIRFB C110 นะครับ เครื่องนี้อย่างที่บอกนะครับผ่านมือช่างมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผ่านมือใครนะแต่นะครับ ที่ว่าตอนแรกลูกค้าแจ้งว่านะครับซ่อมมาแล้วนะครับใช้แป๊บเดียวก็พังอีก ผมก็ตอนแรกก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าผมซ่อมเสร็จแล้วมันจะ พังอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่างท่านอื่นก็ มีฝีมือซ่อมมายังพังเลยผมจะเหลือหรือนะครับตอนแรกผมก็หวั่นๆอยู่แต่ปรากฏว่านะครับ นี่ ตัวนี้คือ MOSFET ที่ช่างใส่มาผมก็ไม่รู้นะครับว่าช่างคนไหน IRFB 4110 อันนี้คือที่ช่างใส่มานะครับ ทำไมผมถึงมั่นใจว่าของผมซ่อมแล้วมันจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูอะไรนะครับอันนี้คือไม่ได้มาดิสเครดิตช่างนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ มาโดยความไม่รู้หรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น IRFB 4110 ที่ร้านผมมีนะครับนี่ ดูด้านหลังดีกว่าชัดเจน สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สายช่างจะรู้กันดีนะครับ IRFB 4110 ข้างหลังจะต้องมี จุดดำๆแบบนี้ถึงจะเป็นของแท้นะครับนี่ เห็นไหม ต่างกันเลยนะครับจุดดำเดี๋ยวมีแค่จุดดำแค่นี้ก็ จะไปโทษช่างได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับจุดดำผ่านไปนะข้อสังเกตแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดสังเกตต่อไปนะครับ ผมได้ เตรียม ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ อาจจะ ภาพสั่นไหวนิดนึง นะครับเห็นไหม ดูขนาดชิปนะครับ ดูขนาดชิป ดูขนาดชิป เห็นไหม เดี๋ยวจะให้เห็นกันชัดๆ ห่วยแตกมากเลยกล้องนี่เห็นไหม ดูขนาดชิปนะครับ ชิปเล็กนิดเดียวเอง ชิปนี่เป็นก้อนอยู่กลางๆนะไอ้ที่สีเทาๆนั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก้อนเล็กนิดเดียวเองอยู่ตรงกลางแทบมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ที่ ช่างใส่มานะครับผมไม่รู้ว่าช่างคนไหน นะครับอาจจะไม่รู้หรือว่า รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่อยากจะ พูดสักเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับที่ว่ามันระเบิด ที่ซ่อมแล้วเสียอีกก็นี่แหละครับเหตุผล ตรงๆเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่เป็นชิปภายในของอะไหล่ที่ผมใส่ให้ลูกค้าไปเห็นไหม ดูถึงความแตกต่างนะครับเห็นไหม 4110 แท้นะครับชิปจะเต็มแบบนี้เลยนะ ส่วนนี้นะครับนี่เห็นไหม ชิปเล็กกว่าเม็ดถั่วอีกนะครับ นี่เห็นไหม นะครับจุดข้างหลังนะครับมันจะเป็นจุดสีดำแบบนี้จุดสังเกตแรกเลยตระกูล IRF นะครับนี่เห็นไหม ของแท้จะเป็นแบบนี้มันจะมีจุดดำส่วนของก๊อป มันจะไม่มีหรือเอาให้ชัวร์ที่สุดบางทีของก๊อปจุดดำอาจจะมีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ถ้าเอาให้ชัวร์ที่สุดสั่งอะไรมาทุบเลย 2-3 ตัวทุบเลยผมก็อะไรมา ทุกล็อตผมจะ ทุบประมาณตัว2ตัวหรือ3ตัวผมจะมาทุบดูนะครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ถ้าชิปเต็มแบบนี้นะครับนี่ ยังไงก็ไม่พังง่ายๆนะครับถ้าชิปขนาดนี้ ของแท้จะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ไปดูเลยก็ได้นะครับเครื่องใครที่ เครื่องมาใหม่ๆนะครับโดยที่ยังไม่ผ่านมือช่าง เครื่องมาใหม่ๆเลยแกะดูนะครับ MOSFET ถ้าเป็น IRF มันจะมีจุดดำๆแบบนี้นะครับ จุดสังเกตได้ง่ายๆตัวไหนจะเชื่อได้ไงตัวไหนของแท้นะครับ ดูที่ว่า แกะดูตั้งแต่ ตอนแรกที่ซื้อมาไม่ใช่คือตอนเครื่องเสียน่ะเราดูไว้เลยนะครับ ตัวที่ใส่มาจากโรงงานจะเป็นของแท้นะครับอะไรที่ใส่มาจากโรงงานจะเป็นของแท้แล้วเราก็เอาไว้เป็น ไอ้นั่นเลยข้อสังเกตได้เลยนะครับ เพราะ เครื่องทุกเครื่องมาผมจะบันทึกไว้หมดนะครับอะไหล่ของแท้ผมจะตัวที่ว่ามันเสียผมจะถอดออกมาแล้วก็ทุบเก็บข้อมูลไว้นะครับเป็นร้อยตัวเลยนะครับว่าเบอร์ไหนของแท้แล้วของแท้ต้องเป็นยังไงเราก็ไว้เปรียบเทียบนะครับเวลาสั่งอะไรเราก็ไว้เปรียบเทียบเนาะ นี่มันจะได้ผลแบบนี้นะครับ ถ้าใส่แบบนี้นะครับถ้าใครเจอตระกูล IRF 4110 หรือว่า 4115 ถ้าไม่มีจุดดำให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นของก๊อปนะครับผม ให้ชัวร์ก่อนนั้นทุบแบบผมเนี่ยทุบเลยดูชิปข้างในนะครับ ถ้าชิปเล็กแบบเม็ดถั่วแบบนี้ ยังไงก็ไม่รอดครับใช้แป๊บเดียวระเบิดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าใช้นะครับผมมันจะทำให้เราเสียเครดิตเปล่าๆนะครับของแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ภายนอกอาจจะคล้ายกันแต่ภายในนี่แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับสายช่างนะครับถ้าอยากให้งานดีหน่อยอายุยืนยาวหน่อยก็ใส่ของแท้ซะนะครับผมเพราะว่าใส่ของปลอมชิปขนาดนี้เจอกระชากนิดเดียวระเบิดพังเรียบร้อยนะครับเสียเครดิตเราซะเปล่าๆนะครับ อะไหล่แท้มันจะมีค่อนข้างจะราคาสูงกว่า อะไหล่ ก็พอสมควรอาจจะเป็นเท่าตัวเลยบางทีแต่เราก็ต้องยอมนะครับอะไหล่จะราคาสูงกว่าแต่คุณภาพนี่คนละเรื่องนะครับคุณภาพนี่ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ อะไหล่แพงเราก็จำเป็นนะครับไม่ใช่ว่าอะไหล่แพงแล้วไปใช้ของก๊อปแบบนี้มันก็ ใช้งานไม่ทนทานนะครับแป๊บเดียวพังนะครับ หรือบางทียังไม่ได้ใช้งานเลยเปิดเครื่องพังก็มีนะครับเพราะว่ามันชิปขนาดเล็กมากนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ